Stick War Legacy ก็เป็นอีกหนึ่งในเกมที่เราสามารถเล่นได้อย่างอิสระแถมมีด่านท้าทายอีกหลายด่านในปัจจุบันนี้มีเยอะมากกันเลยทีเดียวครับแล้วเราจะไม่พูดถึงสกินก็ไม่ได้สกินต่างๆเช่นคลาสสิกใบไม้น้ำแข็งอำมหิตลาวา Undead Volcanic แล้วก็แวมไพร์สกินเหล่านี้มีข้อดีและข้อเสียครับแล้วก็มีความสามารถต่างๆโดยเฉพาะความสามารถพิเศษมันจะมีผลกับผู้เล่นเท่านั้นหรือว่ามันอาจจะมีผลกับบอทเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับสกินบางสกินเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีข้อดีตลอดเวลาครับข้อเสียหลักๆเนี่ยเราจะค่อยๆทยอยเล่ากันเลยดีกว่านะครับว่าสกินไหนเนี่ยมันดีหรือว่าสกินไหนมันแย่แล้ววันนี้นะครับผม Cool-Pon Area ผมจะมาบอกทุกคนว่าสกินไหนดีที่สุดสำหรับ Swordwrath ก่อนอื่นเรามารู้ข้อมูลพื้นฐานของ Swordwrath กันเลยดีกว่านะครับ Swordwrath เนี่ยเป็นตัวเดียวที่โจมตีเร็วที่สุดในบรรดา unit ทั้งหมดถ้าไม่นับ Miner กับ Dead นะครับแล้ว Swordwrath เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วเห็นได้ชัดกันอยู่แล้วว่า Swordwrath เนี่ยเลือดมันน้อยมาก Swordwrath คือเปรียบเสมือน carry ตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเรามากันเป็นฝูงก็อีกเรื่องหนึ่งเลยแหละนะอย่างไรก็ตามนะแม้มันจะเลือดน้อยนะครับแต่มันก็ว่องไวมากๆถือว่าเป็น Swordwrath ตัวเดียวที่เร็วที่สุดในบรรดาทั้งหมดถ้าไม่นับไอ้เจ้า Dead สีเขียวอันนั้นนะแต่ผมก็ต้องบอกข้อเสียหลักๆของ Swordwrath เลยนะครับว่า Swordwrath เป็นตัวเดียวที่ตายง่ายที่สุดแล้วก็แพ้ทางได้หลายตัวมากไม่ว่าจะเป็น Archidon Spartan Magikill หรือ Giant ก็ตามแต่ถ้าคุณอยากให้ Swordwrath ของคุณแข็งแกร่งเดี๋ยวผมก็จะบอกทีหลังในทีละขั้นตอนนะครับว่าตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดแล้วที่สำคัญมากๆเลยคือเราต้องสร้าง Swordwrath เยอะเป็นจำนวนมากแล้วถ้าคุณผู้ชมกำลังเล่นอยู่ในโหมดแคมเปญแนะนำว่าให้อัปเกรด Swordwrath อย่างเดียวเลยครับคือแบบอัปเกรดให้มันเต็มไปเลยอะ Miner คืออัปเกรดได้แต่ว่าที่เหลือคือไม่ต้องเพราะว่าบางทีที่เหลือเนี่ยมันโจมตีช้าครับใช่คือผมคาใจเรื่องแค่นั้นเลยมันไม่แปลกหรอกที่ผมจะชอบ Swordwrath เพราะ Swordwrath มันโจมตีเร็วครับแต่ถ้าถามว่า Miner มันโจมตีเร็วเปล่ามันโจมตีเร็วครับแต่ว่า Miner ด้วยความที่ว่ามันไร้ทางสู้ damage มันน้อยแต่ว่ามันโจมตีเร็วกว่า Swordwrath หน่อยนึงนะอย่างไรก็ตามนะครับผมไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สกินคลาสสิกที่เรามีมาตั้งแต่ตอนต้นเกมแต่เวลาเราควบคุมนะมันจะไม่ธรรมดาต่อไปเลยครับคือถามว่ามันไม่ธรรมดาอย่างครับทุกคนลองคอยดูนะครับความเร็วในการโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น 20% ถ้าเรายังควบคุมตราบใดที่เราควบคุมมันอยู่นะแล้วก็ความเร็วก็ด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะเร็วมากๆเลยแหละครับเร็วขึ้นประมาณ 20% คือแบบผมคำนวณแล้วก็ความเห็นเป็นส่วนตัวนะประมาณ 20% เลยอะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเลือดเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นถึงแม้เราจะควบคุมมันก็ตามหรือว่าถ้าเราเก่งแค่ไหนก็เหอะแล้วถึงแม้เราจะหลบหลีกเก่งแค่ไหนก็เหอะแต่ถ้า Archidon ฝ่ายศัตรูมันเยอะกว่าเราก็ไม่สามารถหลบหลีกมันได้อยู่ดีเพราะว่าเกมมันจัดให้ Swordwrath ของเราแพ้ทาง Archidon มันไม่แปลกหรอกครับที่ Swordwrath ผมจะตายง่ายๆตายง่ายแบบนี้เลยโดย Archidon แล้วถ้ายิ่ง Archidon มันยิง headshot หรือว่ามันยิงโดนหัวผมมา damage จากการทำศีรษะเนี่ย damage จากการยิงที่ศีรษะของ Swordwrath ของเราจะตายง่ายมาก จะยิ่งโจมตีข้างหลังของตัวเราบอกเลยครับว่า Swordsward เราเรียบร้อยแล้วครับงานเข้าละ แต่ด้วยความที่ว่า Swordsward เป็น unit ที่โจมตีเร็วมากๆมันเลยไม่แปลกที่เราจะต้องสร้างกองทัพเยอะๆเพื่อที่จะจัดการมันอย่างง่ายดายคือทุกคนสังเกตดิครับอาร์ชิดันเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆหรือถ้ามันอยู่ระยะประชิดกับ Swordsward อ่ะคือทุกคนรู้ได้เลยว่า Swordsward ก็ต้องชนะอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยู่ระยะไกลกับมันเนี่ยบอกเลยครับว่าอาร์ชิดันก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเราได้เหมือนกันแม้ Swordsward เราจะเก่งแค่ไหนก็เหอะแต่ถ้าเราเจอสปาร์ตันอ่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบมันได้เหมือนกันเพราะว่าสปาร์ตันเป็น unit ที่พลังชีวิตค่อนข้างสูงมากคือเราเอาไปโซโลกับมันยังไม่ได้เลยครับถ้ายิ่งเจอเลเวลระดับสูงอย่างมันเนี่ย ถ้าถามว่า Swordsward อย่างเราสามารถจัดการ Swordsward ทีมตรงข้ามหลายตัวได้อยู่หรือเปล่าคือมันก็ได้อยู่ครับแต่ด้วยความที่ว่าสกินนี้มันเป็นสกินคลาสสิกแถมมันไม่ค่อยมีความสามารถอะไรเยอะขนาดนั้นมันเลยไม่แปลกที่เราจะสามารถเสียเปรียบได้อยู่เหมือนกันถ้า Swordsward ทีมตรงข้ามมันเยอะไปหน่อยแล้วนะ เอาตรงๆเราเอา Swordsward ไปสัก 10-20 ตัวยังเอาชนะมันได้เลยครับคือง่ายๆจิ๊บๆอะ แต่อย่าลืมนะครับสกินนี้คือสกินคลาสสิกดังนั้นเราก็มีโอกาสที่จะเสียเปรียบได้ค่อนข้างง่ายหรือว่าเรามีโอกาสแพ้ค่อนข้างง่ายมากเพราะสกินคลาสสิกอะถ้าเราให้บอทควบคุมอะมันก็แปลว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเว้นแต่ว่าถ้าเราควบคุมมันนะสังเกตจากสกินคลาสสิกนะครับมันจะไม่เหมือนสกินอื่นๆอย่างสิ้นเชิงโดยเลเวลแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะมีโมเดลที่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนสกินใบไม้น้ำแข็งที่ค่อยพัฒนาเลเวลไปแต่สำหรับคลาสสิกแล้วมันจะเปลี่ยนโมเดลหรือ detail ต่างๆให้เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งให้ feel เหมือนกับว่าเราค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบดาบเลเวล2มากที่สุดเพราะว่าดาบเลเวล2เนี่ยมันดีแต่ถ้าคุณอยากรู้สกินคลาสสิกแบบเห็นได้ชัดเนี่ยก็มีดังนี้เลยครับ ใบไม้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในสกินไม้ที่สามารถทำให้ unit ของเราเนี่ยลดราคาได้ครับแต่ผมว่าสกินใบไม้แบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับ Swordsward ครับมันไม่เหมาะจริงๆเพราะว่า Swordsward ราคาก็ถูกอยู่แล้วนี่จะไปลดราคาอีกอย่างนะครับมีความสามารถอีกอย่างของใบไม้เลยก็คือมันจะ cooldown ไวขึ้นครับแต่ผมว่ามันไม่เหมาะกับ Swordsward จริงเพราะ Swordsward มันก็ cooldown ไวอยู่แล้วแถมแล้วอีกความสามารถหนึ่งของ Swordsward ในสกินใบไม้เลยก็คือมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นครับแค่นั้นแต่ความเร็วในการโจมตีไม่เลยครับมีแค่นั้นเลยเพราะยังไงพลังโจมตีของ Swordsward 2สกินนี้มันก็ยังเหมือนกันอยู่ดีอะแต่ยังไงมันก็ยังสร้างเป็นกองทัพได้อยู่แล้วมันก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับแค่ว่ามันโดน nerf มาจากไออะไรนะคลาสสิกเหมือนเดิมนะลักษณะของสกินใบไม้นะครับทุกคนสังเกตตั้งแต่เลเวลแรกมันจะเป็นแค่เศษไม้ธรรมดาครับแต่พอเรายิ่งอัปเกรดไปจนถึงเลเวลเต็มเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าใบไม้มันค่อยๆเติบโตจนถึงขีดสุด สกินเนี้ยเป็นสกินที่สวยงามมากๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าข้อเสียก็มีเยอะเช่นกันเพราะว่าสกินใบไม้มันไม่เหมาะกับ Swordsward ของจริงเลยครับ ทุกคนดูตามนี้ได้เลยครับ สกินน้ำแข็งเป็นอีกหนึ่งในสกินที่เท่ที่สุดในความคิดส่วนตัวผมนะ แต่ผมดูแล้วว่าเป็นสกินเดียวที่โคตรจะเท่ แล้วความสามารถก็เป็นเอกลักษณ์ของมันเลยแหละ ความสามารถหลักๆของสกินนี้เลยก็คือ slow ศัตรูได้ครับ แต่ถ้าเราควบคุมมันเราจะสามารถแช่แข็งศัตรูได้ชั่วขณะเลย แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่จุดหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่า Swordsward เราเป็น unit ที่มีขนาดตัวเล็กพอๆกับ unit พวกนี้แหละครับมันเลยทำให้ไม่สามารถแช่แข็งศัตรูได้อย่างอิสระนะครับ ถ้าสมมุติมันมาซ้อนกัน 2-3 ตัวเนี่ยเราสามารถตีได้ทีละตัวนะครับ อย่างนั้นเหอะเราก็สามารถสร้างเป็นกองทัพได้เหมือนกัน แต่ว่าสกินเนี้ยเป็นสกินเดียวที่มีผลกับศัตรู ถึงแม้ผมจะไม่ได้ควบคุมตัวไหนก็เหอะ มันก็ยังสามารถแช่แข็งหรือว่า slow ศัตรูได้อยู่ดีครับ ยกเว้น Giant เพราะว่า Giant มันไม่สามารถติดสถานะ slow ได้แล้วเนาะ แต่งั้นเหอะสกินนี้เป็นสกินที่มีประโยชน์มากๆ ประโยชน์มากๆกับเฉพาะ unit ตัวเล็กด้วยนะครับ มันเลยไม่แปลกเลยที่ผมจะชอบสกินนี้มากๆกันเลยทีเดียวแหละ ลักษณะของสกินไฟไม้นะครับทุกคนสังเกตตั้งแต่เลเวลแรกหมวกกับดาบเนี่ยแค่นี้มันก็ดูเท่จะตายอยู่แล้วครับ พอมาถึงเลเวล3เนี่ยมันยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลเวลเต็มบอกเลยล่ะครับว่าสกินน้ำแข็งเป็นสกินเดียวที่เท่ที่สุด คือผมไม่รู้นะว่ามีสกินไหนเท่กว่านี้ไหมแต่อย่างไรก็ตามนะครับความสามารถของมันก็เป็นเอกลักษณ์ของสกินนี้กันเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นลดความเร็วของหน่วยศัตรูควบคุมโดยผู้เล่นแช่แข็งเป็นระยะเวลาสั้นๆผมจะให้ข้อมูลเต็มๆตรงนี้เลยนะครับ สกินอำมหิตครับเรียกได้ว่าความสามารถของมันเหนือไปกว่าตัวของมันเองเลยนะครับหรือว่าเหนือไปกว่าสกินของมันเลยเพราะว่าความสามารถมันมีเยอะมากแล้วมันมีความสามารถหรือว่าพลังพิเศษหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโจมตีเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแล้วพลังความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันนำความเสียหายโบนัสต่อซอมบี้ครับหรือว่า dead ต่างๆนะครับมันเลยไม่แปลกเลยที่สกินเนี้ยผมค่อนข้างชอบมากกันเลยทีเดียวแต่ถ้าถามว่าสกินน้ำแข็งกับสกินอำมหิตสกินไหนแข็งแรงกันถ้านับรวมๆแล้วควบผู้เล่นควบคุมแล้วก็โจมตีกันเองผมบอกว่าน้ำแข็งเก่งกว่าเพราะว่าน้ำแข็งมันสามารถแช่แข็งได้แต่สำหรับส่วนตัวผมอะยังไงอำมหิตมันก็เก่งอยู่ดีครับแถมสกินนี้ยังไม่สามารถถูก stun ได้อีกต่างหากแต่ถ้าเจอ Magikid กับ Giant แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะโดน stun ได้ชั่วขณะหรือว่ามีสิทธิ์โดน stun ได้นิดหน่อยแต่อย่างไรก็ตามครับสกินนี้มันลดสถานะมึนงงมาเลยไม่แปลกที่สกินเนี้ยมันจะเก่งอยู่พอตัวเลยแหละครับเอาตรงนะครับบางความสามารถนะมันก็เหมือนกับสกินคลาสสิกนะครับเพียงแค่ว่ามันเหมือนมันถูก buff เข้ามาจากสกินคลาสสิกไปยังสกินอำมหิตนะคือความสามารถที่เหมือนกันเลยก็คือมันวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็โจมตีเร็วขึ้นแค่นั้นแล้วมันจะมีผลกับผู้เล่นเท่านั้น ลักษณะของสกินอำมหิตนะครับเท่าที่ทุกคนสังเกตเลเวลแรกของหมวกมันจะเป็นแค่หนังสัตว์ธรรมดานะครับแต่พออัพเลเวลไปถึงเลเวล3เนี่ยทุกคนสังเกตได้เลยว่าหมวกของซอฟต์วาร์เนี่ยมันค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นโครงกระดูกแล้วก็เลเวลสุดท้ายอย่างที่เห็นชัดนะครับว่ามันจะมีแสงสีเขียวประกายอยู่ตรงตาแล้วก็ตรงดาบของอำมหิตอยู่นะครับมันเลยไม่แปลกเลยที่ผมชอบสกินนี้แล้วมันมีความเท่อยู่นะครับแต่ด้วยความที่ว่าสกินเนี้ยมันเป็นสกินกระดูกครับมันเลยไม่แปลกเลยที่มันจะทำ damage โบนัสเพิ่มเติมสำหรับซอมบี้นะครับเรียกได้เลยนะครับว่าสกินนี้เป็นสกินที่โกงมากกันเลยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูความสามารถของสกินอำมหิตกันเลยดีกว่า เฮ้ยคลิปนี้น่าจะโดนลิขสิทธิ์เยอะพอสมควรเลยแหละเพราะเพลงเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามนะครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปถ้าผมวิเคราะห์สกินที่เหลืออีก4สกินทีเดียวเลยไม่งั้นมันก็จะแบบยาวอยู่อย่างเงี้ยแต่ผมสัญญาเลยครับว่าอีก4สกินเนี่ยความสามารถของมันอ่ะจะเหนือจินตนาการหรือว่าเหนือธรรมชาติเป็นอย่างมากครับคือเรียกง่ายๆว่าสกินหรือว่าความสามารถมันบ้าคลั่งมากผมพูดตามตรงเลยครับว่า4สกินอันเนี้ยทุกคนจะได้รู้คำตอบแน่นอนว่าสกินไหนเนี่ยเป็นสกินที่แข็งแกร่งที่สุด4สกินอันนี้ยังถือว่า basic ไปแต่ว่าอีก4สกินบอกเลยครับว่ามันเรียกว่าทำลายล้างของจริงเลยแหละครับแต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอีก4สกินข้างหน้าหรือว่าใน EP ถัดไปเนี่ยความสามารถหรือว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะเยอะกว่าเดิมแล้วมันจะมึนงงมากกันเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ